ที่ท้องสนามหลวงภายหลังร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์และพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2568 ผู้สื่อข่าวพยายามสอบถามนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมถึงกระแสข่าวการลาออกก่อนศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยคดีคลิปเสียงการสนทนากับสมเด็จฮุนเซน โดยนายกรัฐมนตรีไม่ตอบคำถามเพียงแต่หันมายิ้มให้กับนักข่าวและบอกว่าคิดถึงนะคะ อย่างไรก็ตามสื่อมวลชนพยายามถามต่อว่า อยากชี้แจงต่อกรณีกระแสข่าวนี้หรือไม่โดยนางสาวแพทองธารได้เดินฝ่าวงล้อมสื่อและไม่ได้ตอบคำถามใดๆก่อนเดินทางออกจากสนามหลวงโดยทันที ขณะที่นายสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาในฐานะเลขาธิการพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงกระแสข่าวนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีวัฒนธรรมเตรียมลาออกหากร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2569 ผ่านที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร จะส่งผลกระทบกับพรรคเพื่อไทยหรือไม่ว่าไม่มีวันนี้นายกรัฐมนตรียังมาร่วมทำบุญตักบาตรและยืนยันว่าทางพรรคไม่ได้กังวล รวมถึงไม่ได้มีการพูดคุยกันเรื่องนี้ ยืนยันว่าเรื่องดังกล่าวไม่ได้ทำให้พรรคเพื่อไทยเสียกำลังใจและกำลังใจยังดีอยู่นายสรวงศ์กล่าวพร้อมกับยกนิ้วโป้งทั้งสองข้าง ขณะที่ก่อนหน้านี้นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะรักษาการแทนนายกรัฐมนตรีได้ให้สัมภาษณ์ถึงกระแสข่าวการลาออกของนางสาวแพทองธารหลังผ่านการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2569 ในวาระที่ 2 กับ 3 โดยนายภูมิธรรมย้อนถามว่าข่าวมาจากไหนมันไม่มีกระแสข่าวหรอกเพราะไม่มีคนพูดและนางสาวแพทองธารก็ไม่เคยพูดท่านก็พิสูจน์ตัวเองอย่าไปเอาอะไรที่คนพูดนิดๆหน่อยๆมาเป็นกระแสในสังคมเพราะจะเป็นปัญหา ยืนยันว่าไม่มีและท่านนายกไม่ได้พูดจบนะ ส่วนพรรคเพื่อไทยจะต้องเตรียมแผนรับรองไว้หรือไม่นั้นนายภูมิธรรมบอกว่าไม่มีเพราะนายกก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมตามปกติไม่ได้มีปัญหาอะไรทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการพรรคเพื่อไทยก็ไม่ได้เคลื่อนไหวอะไร ซึ่งนายกก็พูดชัดเจนแล้วว่าเข้าสู่กระบวนการดังนั้นอย่าไปทำให้มีประเด็นอะไรจริงๆไม่มีอะไรเลยย้ำว่าพวกเราไม่เคยได้ยินข่าวนี้ เมื่อถามว่าแผนสำรองยังเป็นนายชัยเกษมนิติสิริแคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทยใช่หรือไม่นายภูมิธรรมยืนยันว่าพรรคเพื่อไทยไม่มีแผนสำรองทุกอย่างก็ว่าไปตามกระบวนการ ขณะที่ก่อนหน้านี้โฆษกพรรคเพื่อไทยนายดนุพรปุณกันสสบัญชีรายชื่อ ได้พูดถึงกระแสข่าวการลาออกของนายกรัฐมนตรี ว่า พรรคเพื่อไทยไม่มีการพูดคุยถึงกระแสข่าวนายกรัฐมนตรีลาออกก่อนการตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญ จากการพูดคุยกับนายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริยเดชเลขาธิการนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าไม่มีการคุยกันเรื่องนี้ เมื่อถามว่าพรรคเพื่อไทยประเมินหรือไม่ว่าสถานการณ์จะออกมาทิศทางใด นายดนุพรบอกว่าคุยกันทุกทางออกที่จะเกิดขึ้น ถ้านายกรัฐมนตรีอยู่ต่อก็ทำงานไป แต่หากนายกรัฐมนตรีถูกศาลตัดสินก็พร้อมน้อมรับคำตัดสินของศาล อย่าลืมว่าพรรคเพื่อไทยยังเหลือแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอีกคนหนึ่งคือนายชัยเกษมนิติสิริ ที่สามารถนำนโยบายและงบประมาณที่ผ่านสภามาดำเนินการต่อได้ นายดนุพรยังกล่าวต่อไปถึงผลสำรวจสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่ประชาชนเชื่อใจกองทัพมากกว่ารัฐบาลว่า กองทัพเป็นหน่วยงานหน้าพื้นที่การที่ประชาชนเชื่อมั่นกองทัพเป็นสิ่งที่ดีแต่รัฐบาลทำงานร่วมกับกองทัพเป็นหนึ่งเดียว มีการตั้งคณะกรรมการหลายชุดที่มีกองทัพและรัฐบาลร่วมอยู่ด้วยดังนั้น การที่ประชาชนเชื่อมั่นฝ่ายปฏิบัติการที่ทำงานร่วมกับรัฐบาลจึงเป็นเรื่องที่ดีถูกต้อง ขอประชาชนเชื่อมั่นในการทำงานของกองทัพ ส่วนคำถามว่าผลสำรวจสะท้อนความนิยมรัฐบาลลดลงหรือไม่ นายดนุพรบอกว่า เชื่อว่าประชาชนจะเข้าใจดีเมื่อเกิดเหตุการณ์ตัวพึ่งหลักของประเทศและรัฐบาลคือกองทัพที่จะปกป้องอธิปไตยของประเทศ ปฏิเสธไม่ได้ว่ากองทัพคือกำลังหลักรักษาการการที่ประชาชนเชื่อมั่นกองทัพก็เป็นสิ่งที่ดี
ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึง Super Thanks ช่อง YouTube มติชนทีวีกันด้วยนะครับ